สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาแล้วครับ ตามเสียงเรียกร้องพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกับเฒ่าแม่ เก้งน้อยก็จัดให้นะครับ
บ่อายเลยบ่
หลายมื้อแล้ว ไอ้
มันแหล่ๆ ดำๆ เนี่ย ก็แล้วดำนาเมื่อวานนี่
หากะว่างครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเฮ็ดเวียก บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ไปเฮ็ดหยังแหน่
ดำนาก็แล้ว มื้อนี้ไปตัดหญ้ามา
เอาหญ้าให้งัว
ตัด บ่แล้วตัดหญ้าสวนหวายลูก
โอ้
จับจูดเลยเนาะ
จับจูด
มา มา มากินข้าวไว้ เจอเมนูโปรดแม่ก็
เฮ็ดเวียกแล้ว
บ่อาบบ่น้ำ
มากินข้าวซะก่อนว่ะ FC คิดฮอดหั้นนะ ฮะแม่
แม่นบ่ลูก เพิ่นคิดฮอดอีแม่บ่
มื้อนี้ครับได้
นะ
ลงทะเล ส้มตำครับ มีปูม้า มีกุ้ง แล้วก็มีหอยเชอรี่นะ จัดก่อนไหมแม่
ของโปรดกิน
นี่นี่นี่มีไข่ปูนำเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ไข่ปูมันปูนี่เด้อพ่อแม่ เบิ่งเก้งน้อยครับ จัดคือกันครับ
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำแม่เด้อ ก่อนอื่นก็แม่ขอโทษนำเด้อ น้ำในก็ฮอดบ่อาบลูกเอ้ย FC พี่น้องเพิ่นสิขี้เดียดแม่แล้ว
โอ้ แซ่บดีเด้แม่
แม่นบ่
น้ำปลาร้า น้ำนัว น้ำปูร้าแซ่บนัวนะครับผม
จน
ของพี่บ่าวแดง
แม่นบ่ลูก นั่น ใส่ปูร้าอ้ายบ่
นั่น
อื้อหือ สุดยอดเลยลูก
บ่อยากสิโม้
เมนูของโปรด แม่มักกินตำทะเลแนวนี้อ่ะ
แม่ขอมาครับ อยากกินตำกุ้ง ได้ปูมาเสริมให้นำ แซ่บๆ ตำกินเป็นถาดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ฮะ ปูม้านี่กินได้ป่ะแม่
กินได้ลูก แนมหานึกว่าหลานมา
หิวข้าว เก้งน้อยก็ได้
ต้องไปกินข้าวเช้าเลยบ่
ยัง
แบบเป็นย้อยลูก อ่ะ แล้ว
ฮ้อนครับ
อ้าว เนาะ บ่หันบ่มีแสงแดดหักฮ้อน
ฝนเซาตกผัดฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิตกอีกหรอกแม่วะ
เก้งน้อยก็งงคือกันครับ อากาศ
แซ่บเนาะบางหำเนาะ
แซ่บเลย
ไปเอาปูมาแต่ไสเนาะเราอยากกินปูฮะบ่
เอออ้ายเพิ่นขายอาหารทะเลครับอยู่อำเภอ เป็นลูกรักอีแม่ <laughs> เพิ่นว่าใจดีให้กินตลอด อาหารทะเลเพิ่นเอามาให้แม่เก้งน้อยกินตลอดนะครับผมขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อนะครับผม
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานเด้อ
เป็นอ้ายที่นับถือกันนะครับผม
ให้หั่งให้มีเด้อลูกเด้อขายของขายดีๆ คุณจักแม่มัก ฝากมาให้กินตลอด
โอ้ แซ่บ
แซ่บ เอาไปไกลๆแม่ดูเหม็นเหือ
แซ่บ <laughs> บ่เหม็นดอก หอยก็นุ่มๆกรึบๆบ่เหนียวเลย
แม่กินกุ้งก่อน
ลองเบิ่ง ตอนแรกอะอยากกินกุ้งสด ว้ายว่ะมันบ่แม่นนะว่ะเก้งน้อยก็เลยอันจัดลวกสุกให้กินนะครับ
เพราะแม่เห็นเพิ่นกินมันเป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นห่วงสุขภาพนำหั้นนะ แซ่บขนาด ผักสลัดกรอบๆสดๆ
แบกเครื่อง
นี่แม่นี่
แบกเครื่องหลายเจ็บแอวลูกเจ็บหลัง ยืดกันเด้อ
ไข่ปูมันปูพร้อมเอายืดรส
แม่ก็บ่อยากออกคลิปนำปานใดแล้วแม่อายเนาะดำจนเขียว
จัดก่อนพี่น้อง คุยน้ำนัวครับ
โอ้มีไข่นำบ่ลูก
นี่นะแม่ นั่นละ
อื้อหือ
บ่าวแซ่บ มาตรฐาน
กินปูแซ่บๆขึ้นฮอดผู้ให้เด้อ <laughs> ขึ้นฮอดลูกชายผู้ให้เด้
เป็นไดมาบ้านรอบนี้แม่เฮา จ่อยลงบ่หรืออ้วนขึ้น
อื้อหือคือตึงๆ ระวังอ้วนเด้อ อ้ายมันอยู่โตแล้วได้
มาก็แล่นซุมื้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ออกกำลังกายมาหลายแล้วบ่ครับ เขาอยากนำ
ยังว่า
ยายบอก
จัดกุ้งเป็นโตเลย โตละคำ คือกินเป็นตาบ่อิ่มนะ
แซ่บค่ะ หอยบ่ทำกิน แม่กินอยากเหนียวอยู่แล้วแม่
กุ้งนะแม่กินเนาะ
ออกจากงานบ่ยอมบอกเดี๋ยวบ่เฮ้ย จนมาบ้านจังเซอร์ไพรส์บอก
เซอร์ไพรส์ครับ
เป็นแนวใดบัดนี้ กรีดยาง
นี่บ่ได้หาเตะฝุ่นแถวบ้านนี่บ่
คือขวดเหล้าขาวโลด แต่ละคือเนาะแม่นบ่
เอาอีกกัน โอ้ย มันนี่ เอ้า
กินมาหามกิน แม่ให้กินกุ้งหรอก ให้กินกุ้ง
แบบนี้
เก้งน้อยบ่ตำอยู่
ฮะ
เก้งน้อยบ่ตำ
แม่น
โอ้ แซ่บๆ ลูก ทีแรกแม่ว่าสิตำให้อยู่ แม่ไปเฮ็ดเวียกเห็นบ่หำยังบ่ตื่นบ่หยัง
เห็นแม่ยากเวียก
เบิดบ่สองแม่ลูก ถาดได้ลูกนี่ฮะ <laughs> บ่แม่นจานเลย
แซ่บแฮงครับ รอบก่อนกินนำแม่น่องงัวเลยเนาะ อยู่ทุ่งนา
แซ่บ แม่ก็บ่มีฮอดเวลาเฮ็ดกับข้าวกิน กินแต่อาหารสำเร็จ
กุ้ง หลายแท้บ่เบิดดอก ใช้มือคุยก่อนครับ
มันก็บ่อึดลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกน้องเหงื่อออก ได้แม่เก่งน้อยครับ เป็นคนเหงื่อหลาย
ร้อน
คนเหงื่อหลายนี่เขาว่าเลือดลมดี
แม่นบ่ คือสิสู้ดีอยู่แม่
ปวดหลังบ่แม่ นั่น พี่น้อง
แบกเครื่องหึงเด้ ปวดธรรมดาแหละ บัดเฮาเซาเฮ็ดเซาเมื่อยจักหน่อยมันก็เซาปวด อู้แซ่บแฮงลูก แม่เห็นแต่พี่น้องเพิ่นกิน อู้อยากเด้แม่ว่า
โอ้ ฮ้อน
แม่อยู่ผัด แม่บ่ค่อยได้เข้าอำเภอเด้
มีโอกาสได้ไปเมื่อวานก็เลยแวะซื้อมาจัดให้แม่ครับ
แล้วคือเลี้ยงมา
แซ่บๆ
เพื่อมาแต่หน้าก็ค่ำแล้วมืดแล้ว หมูกินลูกกิน แม่หลายแต่แท้ได้สิหมดลูก
เริ่มอยู่แล้วครับก็ได้
มันก็หลายโพด เดี๋ยวว่าแม่อยากอะ
จัดเต็มคาราเบลเลยครับ อยู่กินมาก
เนาะ เดี๋ยวอีกสักคำก่อนลูก
แม่แซ่บเด้พี่น้อง
แม่แซ่บเนาะ ไปกินกุ้ง
นุ่มเด้งดีขนาดเนาะ กุ้งก็ได้ บ่คาวเลย
มันหวานเนาะ
บรรยากาศก็ดีแน่มื้อนี้ครับ ฝนบ่ตกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มีแดดออกแน่ บดแน่ บรรยากาศบ้านเฮา เป็นยังไง
เผื่อสิกลืนผู้เฒ่าเนาะ
เจ็บแข้วแล้วแม่ก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง
ไข้แล้วได้ลูกก็จะถอน
บ่ น่ะ ได้ถอน
เหลือซีกหนึ่งบ่ เหลือซีกหนึ่ง
เอ้า พ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยกับทาแม่ก็ได้นี่แหละครับ ตำส้มตำครับ เมนูลงทะลอกทะเล มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้หายคิดฮอด บาง FC บางคนก็บอกว่าคิดฮอดทาแม่นะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณคนหลายๆ ลูก
ที่เป็นกำลังใจทั้งเก้งน้อย ทั้งบ่าวแดง ทั้งคุณแม่นะครับผม ขอขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับผม เก้งน้อยสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับผม คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ จักสิได้กินนำกันอีกอยู่บ่
ได้กิน แล้ว
รอชมอีกครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ